พวกเอ็ง มีบุญ แต่กรรมมันมึงบังอยู่
แล้วเจ้าพ่อแปดห้าอะไรเนี่ยจะช่วยฉันได้จริงๆเหรอจ๊ะพี่ลิน
ไม่ลองก็ไม่รู้นะคะคุณนุช
ได้โปรดเมตตาขอเลขตรงๆนะเจ้าหางวดนี้ แปดห้าห้าแปดมันดักออกสามหนึ่งเนี่ยหมายความว่ายังไงเจ้าฮะ
เอ็งก็เอาแปดบวกกับห้าสิว่ามันได้เท่าไหร่
หนึ่งสามเจ้าฮะ
ถ้าเอ็งกลับล่ะ
สามหนึ่งเจ้าฮะ
เจ้าแม่ร่างทรงนางอัปสรสวรรค์
ผัวของเจ้าหล่อราวกับเทพบุตรเสียดายที่เจ้าชู้มากรักหลายใจท่านนายพลรักเดียวใจเดียวน่าสรรเสริญยิ่งนัก
อันเนี้ยแม่นๆเลยนะท่านเจ้าคะ
ฉันก็เป็นเมียคนหนึ่งของท่านเหมือนกัน
เมียน้อยเหรอ
ไปเจอร่างทรงปู่เจ้าที่เก่งทางด้านคุณไสยและเสน่ห์ยาแฝง
เก่งดอกไม่ออก เอาไปสองร้อย
ฉันขอค่าตัวเพิ่มได้ไหมอ่ะ
ข้าดิควรได้ค่าแรงเพิ่มข้าต้องอมผมอมตะปูไว้ในปากเสี่ยงกว่าแกอีก
ต่อไปอ่ะพวกเราจะไม่พลาดอีกแล้วค่ะ
ไม่มีต่อไปแล้วล่ะค่ะ เพราะฉันไม่คิดจะทำอะไรอีกต่อไปแล้ว
มีอะไรจะให้ข้าช่วย
ฉันอยากให้ผู้การอยู่แต่ที่บ้านไม่จากฉันออกไปไหนเลยเจ้าค่ะ
ผมขอเสนอให้ตัดขาทั้งสองข้างทิ้งครับ